แปลไทยโดยเพจ แปลไปใครอ่าน ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
เตือนระดับสีส้มสำหรับพายุฝนฟ้าคะนองในเมืองของคืนนี้ เปรียง ลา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  ฉันชื่อหลินซวนเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เธอชื่อหลินซวนอายุ 20 ปี เอ๊ะ ในที่สุดก็ได้งานจนได้ วันนี้ฉันจะพักผ่อนหลังจากที่ทำงานล่วงเวลา ฝึบ ฉันไปอาบน้ำดีกว่า เฮ้ยสบายจังเลย ง่วงนอนจัง เธอไม่รู้เลยว่าชีวิตของเธอกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างมาก ฮะ ฟ้าร้อง <laughs> โอ๊ยทำไมฉันเกาะขอบอ่างไม่ได้ล่ะเนี่ย ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่ฉันฝันไปงั้นเหรอ โอ๊ยเจ็บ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  ฉันไม่ได้ฝันอยู่นี่นะโอ้ยหนาวมาก เมื่อคนอื่นข้ามมาด้วยอาวุธวิเศษดูอุปกรณ์ที่ทันสมัยแต่ฉันต้องแต่งตัวเปลือยแบบเนี้ย แฮ่ ฮะ นั่นมันเสียงอะไรมันเป็นสัตว์ร้ายหรือเปล่านะถ้ามันเป็นสัตว์ร้ายจริงๆแล้วก็ ฉันไม่อยากเจอมันนะ บางทีฉันน่าจะนอนลงไปในน้ำและตื่นขึ้นมาอีกทีอาจจะอยู่ในอ่างแล้วก็ได้ ฮะ พระเจ้าให้ฉันได้โปรดกลับไปเถอะนะ เอ๊ะนั่นมันอะไรกันนะเท้าของใครกันไม่ใช่ของฉันนี่ ขาของเขาดูแข็งแรงมากและ ฮะ ไอ้นั่นนี่วะ ไอ้ <laughs> ฟุบ ฮะ ผู้ชายคนนี้มาจากไหนกันเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นผู้หญิงตัวเล็กที่สวยงามและน่ารักขนาดนี้มาก่อนเลย คุณหนีมาจากไหนเผ่าไหนเหรอ คุณปล่อยฉันไปนะ หรือว่าขาที่ฉันเห็นใต้น้ำนั่นเป็นของผู้ชายคนนี้ อ้ายนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่คุณปล่อยฉันนะถ้าคุณไม่ปล่อยฉันฉันจะแจ้งตำรวจนะไอ้โรคจิตไปใส่เสื้อผ้าซะ อย่าขยับฉันสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายคุณ คุณไม่มีเสื้อผ้าแม้แต่น้อยใครจะไปเชื่อคุณล่ะ ทำไมสาวน้อยคนนี้ถึงร้องไห้ล่ะฉันจะไม่ทำอะไรคุณตราบใดที่คุณสัญญาว่าจะไม่วิ่งหนี งั้นก็ปล่อยฉันลงสิ ตกลง อ้ายทำ คุณช้าเกินไปไม่ว่าคุณจะวิ่งไปที่ไหนฉันก็จะตามคุณทันได้ นี่คุณไม่อายบ้างเหรอที่เปลือยกายแบบนี้ไปแต่งตัวก่อนไหม ฉันกำลังอาบน้ำอยู่ก็ต้องแก้ผ้าสิ คุณลูกแก่ผ้าอยู่ด้วยนี่โอ้ยจะเถียงก็ไม่ออกเลยก็พูดถูก ต่อให้คุณให้ฉันสวมเสื้อผ้า นั่นเสื้อผ้านี่ เอ้ยนี่มันอะไรกันพระเจ้าฉันเชื่อเลยว่าคุณใจร้ายมากเล็กขนาดเนี้ยฮะ ผู้หญิงตัวน้อยสัตว์ร้ายตัวผู้ของคุณอยู่ที่ไหนเหรอ ฮะ ผู้หญิงอะไรตัวผู้อะไรเนี่ย ฉันเป็นผู้ชายคุณเป็นผู้หญิง เราอาจจะเป็นหุ้นส่วนกันได้นะและจะไม่มีใครทำร้ายคุณได้ ไม่นะนี่ฉันข้ามมาโลกไหนกันเนี่ย แล้วคุณเป็นสัตว์ประเภทไหนล่ะ ฉันชื่อไปตี้ เวบ เฮ้ เสือ คุณผู้หญิง เป็นลม ถ้านี่คือฝันร้ายขอให้ฉันตื่นเร็วๆเถอะนะ ระบบเปิดยืนยันตัวตนหลินทวนเริ่มเชื่อมต่อข้อมูล การเชื่อมต่อข้อมูลสำเร็จและระบบเริ่มทำงานอย่างสมบูรณ์สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบ438ระบบอะไรกันเนี่ย ลมพัดเหรอ นุ่มจังผ้าห่มเหรอเนี่ย คุณตื่นแล้วเหรอ ฮะผ้าห่มกำลังพูด ไม่ใช่ผ้าห่มมันคือขนเสือนี่หว่ากอดฉันไว้นะระวังหล่น คุณรู้สึกยังไงบ้างล่ะ ถามได้ก็หนาวด้วยสิ ฉันไม่ได้ใส่อะไรเลยแล้วก็ถูกลมภูเขาพัดอยู่แน่ เอ๊ะ ฟิวฟิวฟุบฟุบ คุณรออยู่ตรงนี้นะ เอ๊ะนั่นคุณทำอะไรนะอย่านะ อ่ะนี่สำหรับคุณ เวบ รอฉันเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันกลับมา เขาจะทำอะไรนะ เป้าหมายของเขาคือหมูป่านั่น อูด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 ฮะ แรงกัดของเขาน่ากลัวมากอูดอูด เขาจะกินมันงั้นเหรอ ตอนนี้ไม่เป็นไรละคุณกระโดดลงมาได้ละ ไอ้ฉันกระโดดลงไปนี่มันไม่ใช่เรื่องตลกนะยะ ความสูงเกือบตั้ง4 เมตรถ้าฉันกระโดดลงไปมีหวังตกลงไปตายแน่ ผู้หญิงคนนี้กลัวงั้นเหรอ ฉันต้องดูแลผู้หญิงตัวเล็กที่อ่อนแอคนนี้ ฉันว่าฉันต้องพาเธอลงไปเองซะละฟุบ ฟิว ส่งมีดไปให้ฉันเอ๊ะ เร็วมากหมูป่าตัวใหญ่ขนาดนี้กวาดเป็นชิ้นๆได้ทันทีแน่ มันจะช่วยปกป้องคุณจากความหนาวเย็นได้ ฟิง ติงระบบเปิดเสียงอะไรนะรับทักษะหมูป่าเพื่อกระตุ้นภารกิจมือใหม่ ให้เจ้าบ้านเก็บหนังสัตว์3อันหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจจะมีของขวัญสำหรับมือใหม่ชุดของขวัญงั้นเหรอนี่มันอะไรกันเนี่ย มีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ ขอบคุณนะ น่ารักจัง เมื่อฉันไปถึงเผ่าหมาป่าฉันจะซื้อเสื้อผ้าให้คุณใหม่นะ เผ่าหมาป่าเหรอ มันเป็นที่อยู่ของหมาป่าอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เนี่ย ฉันมักจะไปที่นั่นเพื่อแลกเปลี่ยนหรือซื้อของกับพวกเขาเมื่อฉันต้องการ ฟังดูมันเหมือนจะเป็นหมู่บ้านเลยเนาะหมู่บ้านเหรอฉันเคยได้ยินแต่ชนเผ่าและเมืองนะ เมืองเหรอที่นั่นมีมนุษย์อยู่ไหมล่ะ มนุษย์เหรอฉันไม่เคยเห็นว่าที่นั่นจะมีมนุษย์อยู่นะ พวกมันทรงพลังและดุร้ายมากว่าฉันจะให้คุณดูทีหลังหากคุณสนใจล่ะ ไม่มีมนุษย์เลยเหรอ คุณกินเนื้อสัตว์ไหม เอ๊ะ ฉันไม่กิน ถ้าคุณไม่กินคุณจะไม่มีเรี่ยวแรงนะไม่ฉันไม่กินฉันกินไม่ได้ ถ้างั้นคุณรอฉันเดี๋ยวนะ ไม่กี่นาทีต่อมา อันนี้กินได้ไหม มันเปรี้ยวๆหวานๆขอบคุณนะ กินได้เฉพาะผลไม้คุณเป็นออกมังสวิรัติงั้นเหรอ อะไรนะ กระต่ายกวาง ฉันไม่เปลี่ยนใจหรอกพี่ชาย <laughs> ฉันก็เป็นสัตว์กินเนื้อนะ แล้วทำไมไม่กินเนื้อล่ะไม่ใช่ว่าฉันกินไม่ได้ แต่ฉันไม่กินเนื้อดิบๆนะ ถ้าเป็นเนื้อต้มฉันยิ่งชอบเลยล่ะแล้วเนื้อสุกล่ะฉันช่วยคุณได้นะ สาวน้อยคนนี้อ่อนแอเกินไปเธอจะป่วยถ้าเธอไม่ได้กินเนื้อสัตว์ ที่นี่ไม่มีหม้อดังนั้นการต้มการทอดจึงเป็นไปไม่ได้มีแค่บาร์บีคิวเท่านั้นที่ทำได้ก่อนอื่นต้องมีไฟนะ ไฟเหรอ คุณเคยเห็นไฟไหม พลังทำลายล้างของไฟนั้นน่ากลัวเกินไปสำหรับพวกออก มันต้องใช้ไฟด้วยเหรอ แล้วฉันจะพาคุณไปหาไฟเฮ้ย ไม่สิคุณสามารถสร้างไฟได้ด้วยไม้นี่ไหม ใช้ไม้ติดไฟงั้นเหรอ5 นาทีผ่านไปฟุบฟุบฟุบ30 นาทีผ่านไป40 นาทีผ่านไปในทีมันเป็นเรื่องโกหกงั้นเหรอเนี่ยเฮ้ย พอแล้ว ฉันจะพาคุณไปหาเชื้อไฟ จุ๊บ ไม่ต้องห่วงฉันจะดูแลคุณเอง แม่คุณต้องการอะไรฉันจะหามาให้ เอ๊ะ คุณเป็นผู้หญิงของฉันฉันจะดูแลคุณไปตลอดชีวิต ผู้หญิงของคุณงั้นเหรอ คุณเป็นผู้หญิงของฉันอ๋อ